ก็อยู่ที่เราชอบนั่นแหละเราต้องการจะใส่ชั้นเดียวหรือสองชั้นชั้นอะไรก็ ครับผมก็มาแวะดูชมกันเวลากลางคืนนะการทำฟอร์มชมก็อยู่ที่เราชอบแล้วกันนะ อันนี้จะ ดู ไม่ค่อยสูงมากนะ อันนี้เสียบชั้นเดียวอันนี้ผมแต่งกิ่งเอาไว้ตรงนี้มี3กิ่งเอาออกกิ่งหนึ่ง มันว่าให้มีมิติหน่อยนะ ก็แล้วแต่ความชอบในการทำชมเราจะชอบไม้ดอกซ้อนหรือว่าดอกชั้นเดียวเราจะชอบสูงต้นนี้ที่ถ่ายลงในช่องไปแล้ว ก็ตามแต่ที่เราชอบก็แล้วกัน อันนี้เป็นไม้ที่แต่งความนะตัดพุ่ม ทำเป็นพุ่มมืดเนาะ มืดจัง อันนี้ก็ตัดครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ตัดแล้ว อันนี้ไม้ที่เสียบใหม่ ก็อยู่ที่เราชอบนั่นแหละเราต้องการจะใส่ชั้นเดียวหรือสองชั้นชั้นอะไรก็ตามแบบที่เราจะใส่เข้าไป แล้วก็จะได้ชมที่สวยอันนี้รอวันสวยนะเป็นไม้ที่ทำเอาไว้แล้ว แล้วจะได้ให้ปุ๋ยทำให้ไม้โตไวๆเป็นไม้ใบสวยมาก ให้ปุ๋ยเป็นหนึ่งครั้งนะชุดนี้ จะให้ปุ๋ยอีกเร่งให้เขา สวยๆได้ไวการให้ปุ๋ยเราไม่ต้องกลัวนะ ให้ไปเลยนะครับผมไม่ให้ไม้ไม่งามหรอก โอเคนะ มาแวะดูชมมัน มืดๆนี่แหละ ก็ฝากเข้ามาโอ้ยไม่ใช่ฝากเข้ามา ก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมนะขอบคุณมากครับผมก็ อากาศเริ่มเย็นๆนะ ที่บ้าน ประมาณนี้แหละครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ